ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนิเมะมาโอ
หลงเสวี่ยโยนธนูวิญญาณหงเพลิงไปยังห่อหุ้มฉินเซี่ยงซึ่งทันทีที่เขาคว้าคันธนูนี้มามันก็ปลดปล่อยเปลวเพลิงอันรุนแรงออกมาอย่างต่อเนื่องจนทำให้เขาแทบจะไม่สามารถถือจับมันเอาไว้ได้น่าจะเป็นผลจากการที่เขายังไม่ได้ทำพันธสัญญากับมัน ปฏิกิริยานี่มันเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นทันทีหลังจากนั้นเขาจึงหลั่งเลือดลงสู่คันธนูวิญญาณหงเพลิงเพื่อทำพันธสัญญาซึ่งมันสามารถผสานรวมเข้ากับทักษะเทพหงเพลิงได้เป็นอย่างดี ในตอนนี้เฉินเซี่ยงสามารถผสานรวมเข้ากับคันธนูวิญญาณหงเพลิงได้อย่างสมบูรณ์แล้วและจู่ๆอาวุธเทพอีก3ชิ้นที่อยู่ในร่างกายของเขากลับพลันปรากฏขึ้นมานั่นก็คือหัตถ์เทพสังหารซึ่งอยู่ที่มือทั้งสองข้างพร้อมกับที่ดาบมังกันครามปรากฏในมือฝั่งขวาอีกทั้งร่างถูกปกคลุมด้วยเกราะเต่าทมิฬ มือข้างซ้ายนั้นยังคงกระชับคันธนูวิญญาณหงเพลิงเอาไว้แน่น ส่วนมือข้างขวาคร่ากุมดาบมังกันครามซึ่งในตอนนี้ทั้งสองต่างเปล่งแสงประกายอันเจิดจ้าส่องแยงตาของคนอื่นที่กำลังจ้องมอง บัดนี้อาวุธเทพทั้งสี่กำลังผสานเข้าด้วยกันซึ่งมันเกิดขณะที่เฉินเซี่ยงได้ทำพันธสัญญากับธนูวิญญาณหงเพลิง แสงจ้าเหล่าค่อยๆเบาบางลงทำให้คนอื่นสามารถมองเห็นได้ถึงความแตกต่างไปจากเดิมของดาบมังกันครามที่อยู่ในมือขวาของเฉินเซี่ยงที่แกนกลางของกระบี่ปรากฏลวดลายมังกรสีทองส่องประกายแสงพร้อมกับที่ตัวใบมีดสีครามนั้นส่องประกายแสงสีเงินอ เกราะเต่าทมิฬเดิมทีนั้นเคยมีสีทองอร่ามทว่าตอนนี้มันกลับกลายเป็นสีดำสนิทตัดกับสีแดงที่สำคัญก็คือเฉินเซี่ยงพบว่ามันมีความยืดหยุ่นมากกว่าเดิมประดุจสวมเสื้อผ้าก็มีปาน ส่วนหัตถ์เทพสังหารนั้นเดิมทีเป็นลักษณะถุงมือสีขาวที่ห่อหุ้มฝ่ามือมิดชิดทว่าตอนนี้กลับกลายเป็นสีดำอีกทั้งยังเผยให้เห็นถึงนิ้วทั้งหมดห่อหุ้มไว้เพียงส่วนฝ่ามือและข้อมือเท่านั้นซึ่งก็น่าจะทำให้สามารถเหนี่ยวนำลูกศรในการใช้งานคันธนูวิญญาณหงเพลิงได้ดีกว่าเดิม เกิดอะไรขึ้น เหมือนว่าอาวุธเทพทั้งสี่จะยกระดับมังกันครามกล่าวขึ้น แต่เดิมก็ดูดีอยู่แล้วแต่พอกลายมาเป็นแบบนี้หมดราศีหมดเลยดูเกราะเต่าทมิฬนี่สิก่อนหน้าเป็นเหมือนเกราะนักรบองอาจแต่ตอนนี้อย่างกับเสื้อผ้าขาดขาดหลงเสวี่ยอีกล่าวขึ้นพร้อมกับที่สังเกตไปรอบๆตัวเฉินเซี่ยง ที่กำลังเห็นอยู่นี้จริงๆแล้วเป็นภาพลวงตาเท่านั้นเพื่อไม่ให้สะดุดตาแต่ถึงแม้หน้าตาจะไม่ดูดีข้ากลับรู้สึกว่ามันแข็งแกร่งจนน่าขนลุก เฉินเซี่ยงกล่าว คิดไม่ถึงเลยว่าสาวๆจะคิดถูกเรื่องอาวุธเทพทั้งสี่แล้วตอนนี้เจ้าพบเบาะแสใดบ้างหรือไม่ มังกันครามกล่าว ที่แดนเทพ ข้ารู้ว่ามันอยู่ที่นั่นซึ่งที่นั่นน่าจะซ่อนความลับอะไรบางอย่างของสัตว์เทพทั้งสี่เอาไว้เฉินเซี่ยงพยักหน้าพร้อมกับกล่าวขึ้น ตาเท่าบางทีบรรพบุรุษบนดินแดนเทพอาจจะมีความเกี่ยวเนื่องอะไรกับเจ้าก็เป็นได้นะหลงเสวี่ยอีกล่าวพร้อมกับยิ้มขึ้น ไม่ข้าคือมังกันครามเป็นหนึ่งในใต้ล่าไม่มีสองหากว่ายุคบรรพกาลมีมังกรครามจริงหรือว่าจะเป็นข้าเมื่ออดีตชาติแต่ข้าสูญความทรงจำมังกันครามกล่าวพร้อมกับที่ขมวดคิ้วเฉินเซี่ยงหากว่าเจ้าสามารถช่วยข้าออกไปจากนี่ได้พวกเราจะไปยังวังปีศาจเก้าสวรรค์เพื่อค้นหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องที่แห่งนั้นจะต้องเก็บงำความลับเอาไว้มากมายอย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงพยักหน้ารับทันทีพร้อมกล่าวว่าไม่มีปัญหาเพียงแต่ข้าจะต้องทะลวงเข้าสู่เทพที่แท้จริงเสียก่อนเผื่อจะมีพลังมากพอที่จะยังวังปีศาจเก้าสวรรค์เนื่องจากข้าเองก็ต้องการที่ทราบเรื่องราวต่างๆนี้ด้วยเช่นกัน แล้วเป็นไปได้ไหมว่าข้าเองก็มีอดีตชาติ เพราะยามนั้นพวกเราล้วนเป็นอุสุรักตะทั้งสิ้นอย่างเจ้าแมวขาวหงเพลิงเต่าทมินและคนอื่นๆอีก เฉินเซี่ยงนั้นสามารถทำการเชื่อมต่ออาวุธเทพทั้งสี่ที่เคยเสียหายให้กลับคืนมาและผสานกลับคืนได้ดังเดิมอย่างที่มันควรจะเป็น ระหว่างนั้นเองเสียงของเมิ่งเอ๋อก็ดังขึ้นมาท่านอาวุโสมังกันครามหากว่าท่านมีอดีตชาติจริงๆท่านก็น่าจะสามารถฟื้นความทรงจำในอดีตชาติของท่านได้ ใช่ข้าเองก็อยากจะลองดูว่าส่วนลึกของจิตวิญญาณเทพจะมีความทรงจำของอดีตชาติหลงเหลืออยู่หรือไม่หลงเสวียอีก กล่าว ข้าจะลองค้นหามันอย่างแน่นอน มังกันคราม หลังจากนั้นเฉินเซี่ยงก็ได้มอบเม็ดยานักพรตมังกรโลหิตให้กับเมิ่งเอ๋อและสู้เซียนเซียนทั้งคู่ไม่มีสายเลือดอันแข็งแกร่งกายเนื้อของพวกนางจึงนับว่าได้ยิ่งซึ่งต่างไปจากตงฟางซินเย่ที่มีสายเลือดอสูรนักพรต ข้าจะออกไปด้านนอกมีเรื่องที่ต้องทำอยู่เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมมองไปยังดาวหายนะดวงแรกซึ่งเขาตั้งใจที่จะไปหายูฝานแม้ว่ายูฝานจะมอบแก่นเทพของเพิงเรินอวีให้กับเขาแล้วก็ตามแต่ความจริงที่มันคิดจะสังหารเขาก็ไม่เปลี่ยนแปลงแต่เขาเองก็ไม่ได้หวาดหวั่น นอกจากนี้ยังมีย่างหยางที่เขาได้ฝากซื้อสมุนไพรต่างๆบนดินแดนเทพอีกด้วย ลำดับแรกเขาจึงไปเยือนโรงเตี๊ยมของย่างหยางในเมืองเฟิงอิง ก่อน ย่างหยางนั้นดูเหมือนว่าจะโปรดปรานชื่นชอบในตัวของเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมากและมักจะต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ดูเหมือนว่าเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้น ย่างหยานกล่าวทักทายถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถสัมผัสถึงพลังปราณของเฉินเซี่ยงที่เปลี่ยนแปลงไปแต่มันก็สามารถสังเกตได้จากแววตาของเฉินเซี่ยงที่แสดงถึงความกล้าหาญและความมั่นใจจนสามารถคาดเดาได้ ข้าเก็บตัวฝึกฝนอยู่สักพักจนในที่สุดก็ก้าวหน้าขึ้นเฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มแล้วจึงว่าต่อว่าพี่ชายอย่างท่านไปดินแดนเทพมาแล้วใช่หรือไม่ ย่างหยานรินสุราลงจอกพร้อมกับที่กล่าวว่าใช่ข้าไปมาแล้วเจ้าต้องการอะไรหรือ ข้าไปซื้อของที่เจ้าต้องการมา กล่าวจบมันก็หยิบกล่องหยกขึ้นมา3ใบพร้อมกับเปิดกล่อง นี่คือผลไม้เพลิงนักพรตเป็นสมุนไพรระดับต่ำและนี่น้ำแข็งนักพรตยาสมุนไพรระดับต่ำและสุดท้ายคือสิ่งนี้สมปราณนักพรตซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างจิตวิญญาณเทพให้แข็งแกร่งขึ้น อันที่จริงแล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นเพียงสิ่งที่หาได้โดยทั่วไปในแดนเทพต่างไปจากสมุนไพรระดับกลางไปถึงระดับสูงที่มีราคาแพงและใช้เวลาหาค่อนข้างนาน เวลาที่ข้าไปดินแดนเทพมีจำกัด ดังนั้นข้าจึงหามาได้เพียงสมุนไพรระดับต่ำเท่านั้นย่างหยานกล่าวพร้อมกับที่แสดงสีหน้าหมองหม่นเล็กน้อยเนื่องจากว่ามันไม่สามารถสิ่งของที่ดีกว่านี้ให้กับเฉินเซี่ยงได้ อย่างไรก็ตามทางด้านของเฉินเซี่ยงนั้นแค่ระดับต่ำก็นับว่าดีเลิศแล้วซึ่งมันเหมาะกับการไปสกัดกลั่นเป็นเม็ดยานักพรตที่เหมาะสำหรับการฝึกฝนบ่มเพาะพลังไฟและน้ำแข็ง ไม่มีปัญหาสำหรับข้านับว่าดีเลิศทีเดียว ทั้งหมดราคาเท่าไหร่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม นี่เป็นของฝากสำหรับข้ารับมันไว้เถิดย่างหยานกล่าวขึ้นซึ่งมันแสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าไม่ต้องการที่จะรับเงินจากเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงหัวเราะขึ้นพร้อมกับที่รีบยกจอกสุราดื่มคำนับไปยังย่างหยาน ในตอนที่ข้ากลับไปยังแดนเทพข้าได้ยินเรื่องของฝ่ายเทพลงทันมามันกลับกลายเป็นฝ่ายกดดันไปยังวิหารนรกและวิหารเทพสงครามและเจ้าจะไม่ถูกลงโทษทัน นับว่าเป็นข่าวดียิ่งแต่ว่ามันก็มีข่าวร้ายอยู่เหมือนกันเมื่อย่างหยานกล่าวถึงข่าวร้ายรอยยิ้มของมันก็พลันมลายหาย การแสดงออกนี้มันทำให้เฉินเซี่ยงเกิดความสงสัยเป็นที่สุดข่าวร้าย เรื่องอะไรกันแล้วมันส่งผลเสียถึงข้าหรือไม่ แน่นอนว่าเป็นผลเสียต่อเจ้าแต่ตอนนี้ยังไม่มีภัยคุกคามใดๆแต่หากยังเป็นเช่นนี้ก็นับว่าพูดยากเพราะเจ้ายังไม่รู้ว่าจะออกไปจากที่นี่เมื่อใดใช่หรือไม่ย่างหยาน กล่าว ท่านหมายความว่าอย่างไรกัน เฉินเซี่ยงกล่าวการที่เขามีมังกันครามคอยช่วยเหลือเช่นนั้นเขาจะสามารถออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ จักรพรรดิปีศาจนรกกำลังเตรียมส่งเทพสงครามและเทพปราชญ์จำนวนหนึ่งโดยการจ้างวานด้วยเหรียญเทพจำนวนมากซึ่งคราวนี้มันได้ทำข้อตกลงกับเทพสวรรค์ว่าตราบใดที่จิตวิญญาณของเจ้าถูกส่งลงไปนรกมันจะมอบทักษะกลั่นสวรรค์ให้ ในแดนเทพนั้นทักษะกลั่นสวรรค์เป็นสิ่งเทพล้วนต้องการครอบครองเนื่องจากวิหารเทพล้วนเต็มไปด้วยสมุนไพรเทพหากได้รับซึ่งทักษะกลั่นสวรรค์มาพวกมันจะสามารถปรุงยาด้วยสมุนไพรมากมายที่เก็บเอาไว้เพื่อเพิ่มกำลังรบให้แก่วิหารเทพของตน ย่างหยานกล่าวแล้วจึงยกจอกสุราขึ้นจิบแล้วจึงกล่าวต่อเทพสวรรค์อื่นๆนั้นกำลังพิจารณาที่จะเชื้อเชิญเทพแห่งความมั่งคั่งเข้าร่วมด้วยเนื่องจากพวกมันเล็งเห็นถึงจำนวนเงินของวิหารเทพแห่งความมั่งคั่ง โดยไม่ต้องกล่าวต่อเฉินเซี่ยงก็สามารถเข้าใจได้ว่าย่างหยางกำลังหมายถึงอะไร เทพแห่งความมั่งคั่งนั้นเป็นบรรพบุรุษของท่านแต่ท่านได้แพร่งพรายความลับนี้ให้กับข้าท่านไม่เกรงว่าได้รับโทษ เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมยิ้มขึ้นการที่เฉินเซี่ยงมีท่าทีไม่ทุกข์ร้อนเช่นนี้มันทำให้ย่างหยานรู้สึกชื่นชม แต่ข้าก็ไม่เคยได้พบเขามาก่อนข้ามีความจงรักภักดีต่อเย่าเซินเท่านั้นและตราประทับของข้าก็เป็นเย่าเซินที่ประทับขึ้นไม่เกี่ยวอันใดกับเทพแห่งความมั่งคั่งแม้แต่น้อยย่างหยานกล่าว ทันใดนั้นเฉินเซี่ยงก็รู้สึกว่าเย่าเซิงกับเทพแห่งความมั่งคั่งนั้นมีความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนักแม้ว่าจะเป็นศิษย์อาจารย์ก็ตามที เฉินเซี่ยงสถานการณ์ของเจ้าในปัจจุบันนั้นยังคงอันตรายมากหากว่าเทพแห่งความมั่งคั่งเข้ามามีส่วนร่วมด้วยทรัพยากรของเขาจะสามารถทำให้เทพปราชญ์เข้าร่วมได้นับร้อยร้อยคนซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นแม้แต่มังกรครามก็ไม่อาจต่อกรย่างหยานกล่าวเตือนถึงสถานการณ์แล้วเจ้าพอจะทราบไหมว่าฝ่ายเทพลงทันได้ตั้งค่าผ่านทางของสำหรับเจ้าเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่น่าเหรอ พูดให้ถูกคือข้าจะออกไปได้หรือเปล่าเฉินเซี่ยงกล่าวเนื่องจากข้าได้สังหารไป2 คน คาดว่าน่าจะถูกส่งไปยังนรก หากเจ้าเป็นนักโทษคงถูกส่งไปนานแล้วแต่เจ้าคือผู้ที่หลงเข้าและผู้ที่สังหารเจ้าล้วนแต่เป็นผู้เชี่ยวชาญอันแข็งแกร่ง ดังนั้นจึงถูกตัดสินว่าเจ้าสังหารพวกมันไปเพียงเพื่อป้องกันตัวเพียงแต่ว่าเจ้าได้ฆ่าเทพสงครามไป2 คนดังนั้นข้าคาดว่าเจ้าน่าจะต้องจ่ายค่าผ่านทางด้วย200 เหรียญเทพย่างหยานกล่าวซึ่งก่อนหน้านี้มันคิดว่ามังกันครามนั้นเป็นคนสังหารเทพสงคราม2 คนหากว่ามันไม่ได้ยินจากปากฝ่ายเทพลงทันมากับหูมันย่อมไม่เชื่อ แต่มันได้คาดการว่ามังกันครามนั้นจะต้องคุมตัวเทพสงครามทั้งสองเอาไว้และมอบให้เฉินเซี่ยงสังหารซึ่งมันจะต้องเป็นเช่นนั้นอย่างแน่นอนเพราะว่าเฉินเซี่ยงย่อมไม่มีทางที่จะสร้างความเสียหายให้แก่เทพสงครามที่มีร่างกายอยู่ในขั้นเทพปราชญ์ได้อย่างแน่นอน ท่านไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องการออกไปของข้าหรอกเฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมยิ้มอย่างมีนัย เช่นนั้นแล้วก็อย่าตายละเอ้าดื่มย่างหยานกล่าวพร้อมยิ้ม เฉินเซี่ยงยิ้มขึ้นพร้อมกับที่ยกสุรากรอกปาก3 ครั้งติดกันแล้วจึงวางจอกกระแทกโต๊ะข้าจะไปสังหารหยูฝานเนื่องจากว่ามันเคยเกือบจะสังหารข้าไปแล้วข้าไม่สามารถปล่อยให้มันอยู่ต่อไปได้และนั่นจะทำให้ข้าได้รับแก่นเทพที่มันครอบครองอยู่ทั้งหมด ได้ยินเช่นนั้นย่างหยานก็หัวเราะขึ้น การจะสังหารมันย่อมไม่ง่ายเนื่องจากว่าฝ่ายเทพลงทันคอยปกป้องมันอยู่เมื่อมันตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายเมื่อนั้นแล้วฝ่ายเทพแห่งการลงทันก็จะปรากฏตัวขึ้นเช่นนั้นปัญหาใหญ่ก็จะมาสู่เจ้า ย่างหยานกล่าว การที่จะสังหารอยู่ฝานนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ไม่ได้เป็นเพราะความแข็งแกร่งของมันหากเป็นเพราะมันมีฝ่ายเทพลงทันคอยคุ้มกันอยู่นั่นเอง ข้ามีแผนการดีๆอยู่ เนื่องจากว่าข้าได้แซงทำเป็นช่วยมันตามล่าแก่นเทพอยู่หากในช่วงเวลานี้ข้ายังจัดการไม่ได้จะเร่งออกจากที่นี่ในทันทีเฉินเซี่ยงกล่าว การที่เจ้ามาพบข้าที่นี่หากว่าหยูฝานรู้เข้าก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเมื่อถึงเวลาที่เจ้าสามารถออกไปจากที่นี่ได้ไม่ต้องมาอำลาข้าเพราะข้าเชื่อมั่นว่าเราทั้งสองจะสามารถพบกันได้อีกครั้งในดินแดนเทพ ย่างหยานกล่าว เอาละมาดื่มกันฉลองเถอะ หลังจากนั้นทั้งสองก็ดื่มให้แก่กันทั้งค่ำคืนนั้นเมื่อดื่มเสร็จเฉินเซี่ยงก็ได้กลับไปที่พักของหยูฝาน เมื่อหยูฝานพบการมาถึงของเฉินเซี่ยงนั้นมันก็ไม่ได้มีความกังวลหรือหวาดระแวงอะไรในตัวของเฉินเซี่ยงเนื่องจากมันคิดว่าเฉินเซี่ยงนั้นได้นำแก่นเทพของมันไปใช้แล้ว ขอบคุณท่านอยู่มากที่ได้มอบแก่นเทพให้กับข้าตอนนี้ข้าสามารถใช้จิตวิญญาณหยวนได้แล้ว เฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นพร้อมกับที่แสดงท่าทีตื่นเต้นและนอบน้อมต่อหยูฝานทำให้ท่านรอนานเสียแล้ว หยูฝานพยักหน้าตอบแล้วจึงกล่าวต่อว่าข้าหาเป้าหมายใหม่ให้เจ้าได้แล้วมันชื่อว่าจินหยาง หยูฝานกล่าวจบก็ใช้ปลายนิ้วจรดลงบนหน้าผากของเฉินเซี่ยงทันทีนั้นข้อมูลรายละเอียดของบุคคลที่มีนามว่าจินหยางก็เข้าสู่สมองของเฉินเซี่ยง บุคคลนี้มีความแข็งแกร่งข้าจะต้องใช้เวลาพอสมควรเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นหลังจากที่ได้ทราบข้อมูลของจินหยางผ่านทางจิตทันทีนั้นเขาก็เริ่มวางแผนการ เร่งมือหน่อยก็แล้วกันหยูฝานกล่าวพร้อมพยักหน้า หยูฝานที่เลิกคิ้วขึ้นและมองไปยังเฉินเซี่ยงมันสัมผัสได้ว่ายามนี้เฉินเซี่ยงแข็งแกร่งอย่างมาก แต่แล้วมันก็ผ่อนคลายลงเนื่องจากว่ามันมีทั้งเทพแห่งความมั่งคั่งและจักรพรรดิปีศาจนรกซึ่งหมายหัวเฉินเซี่ยงอยู่เช่นนั้นเฉินเซี่ยงจะต้องพบกับจุดจบอย่างแน่นอน ดังนั้นในตอนนี้มันจึงพยายามใช้งานเฉินเซี่ยงในการตามหาแก่นเทพให้ได้โดยเร็วที่สุดก่อนที่เทพแห่งความมั่งคั่งจะเข้าร่วมและระดมเทพปราชญ์จำนวนมากตามล่าเฉินเซี่ยง ชายคนนี้คิดว่าเจ้าจะต้องตายในที่สุดแต่ก็นับว่ามันไม่โง่มันคงไม่ส่งเจ้าไปสังหารคนที่แข็งแกร่งเช่นย่างหยานอีกหลงเสวียอีกล่าว หากว่ามันปล่อยให้ข้าตายในตอนนี้มันคงจะขาดทุนไม่น้อยเพราะมันลงกับข้าไปเยอะทีเดียวกระทั่งยังมอบแก่นเทพให้กับข้าดูเหมือนว่ามันจะคาดหวังอยู่มากทีเดียวเพราะตราบใดที่ข้าหาแก่นเทพให้มันครบ มันก็จะกลับไปทันทีเฉินเซี่ยงกล่าว เป้าหมายการสังหารในครั้งนี้ไม่ได้แข็งแกร่งมากมายนักแต่มันเป็นคนโหดเหี้ยมถึงแม้มันจะไม่สังหารคนแต่ก็ทำร้ายจนคนบาดเจ็บสาหัสมาหลายรายนับว่ามันเป็นพวกบ้าเลือดไม่เบาเฉินเซี่ยงกล่าว จินหยางผู้นี้ได้ถูกขับไล่ออกจากเมืองต่างๆซึ่งมักจะปรากฏตัวในสถานที่ด้านนอกอย่างเช่นหุบเขาในตอนนี้เฉินเซี่ยงจึงมุ่งหน้าไปยังสถานที่ใกล้เคียงกับบริเวณที่จินหยางมักจะปรากฏตัวเสมอๆเจ้าหาวิธีสังหารหยูฝานได้หรือยัง หลงเสวียอีกล่าวเจ้าควรจะเร่งมือได้แล้วหากเทพแห่งความมั่งคั่งตัดสินใจเข้าร่วมกับจักรพรรดิปีศาจนรกแล้วล่ะก็ถึงเวลานั้นเจ้าจะพบปัญหาที่แสนยากลำบาก ข้าคิดเอาไว้แล้วแต่จำต้องให้พวกเมิ่งเอ๋อช่วยในตอนนี้เฉินเซี่ยงออกมาจากเมืองแล้วและเมื่อเข้าสู่สถานที่ลับตาคนเขาก็นำเสื้อคลุมมังกันครามออกมาสวม ต้องการให้ช่วยอะไรเหรอ เมิ่งเอ๋อกล่าวถามข้าไม่ได้เชี่ยวชาญในการสังหารผู้คนหรอกนะ ถึงข้าจะเชี่ยวชาญแต่ความแข็งแกร่งของข้าไม่เพียงพออยู่ดียู่หลานกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ไม่ ข้าไม่ได้ต้องการให้พวกเจ้าสังหารใครทั้งนั้นข้าต้องการความช่วยเหลือในเรื่องการปรับแต่งบางสิ่งบางอย่างเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นซึ่งในตอนนี้เขาก็มาถึงยอดเขาที่จินหยางมักจะปรากฏตัวขึ้นในบริเวณใกล้ๆซูเซียนเซียนกล่าวขึ้นว่าเจ้าต้องการให้พวกข้าปรับแต่งแก่นเทพปลอมๆขึ้นมาเพื่อหลอกลวงอยู่ฝานงั้นหรือ ถูกครึ่งเดียวแต่ข้าจะให้พวกเจ้าปรับแต่งแก่นเทพของจริงข้าจะให้ระเบิดคามือมันเฉินเซี่ยงกล่าวพลางยิ้มยิ้ม ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก เจ้าเป็นนักปรุงยาน่าจะเคยปรับแต่งเม็ดยาทำลายอย่างเช่นเม็ดยาเยือกแข็งเจ้าก็น่าจะรู้ดีตงฟางซินเย่กล่าว ปัญหาคือยามเมื่ออยู่ฝานนำแก่นเทพเข้าสู่ทะเลเทพมันจะตัดขาดจากโลกภายนอกในทันทีเช่นนั้นเราจำเป็นต้องใช้การควบคุมเพื่อจุดระเบิด ข้าจำได้ว่าในตำราเทพบ่งบอกวิธีปรับแต่งสมบัติวิเศษอย่างแก่นเทพที่สามารถมีอำนาจทำลายล้างพวกเจ้าลองหาดูก็แล้วกันขณะที่เฉินเซี่ยงกล่าวจินหยางก็ปรากฏตัวขึ้น เอาล่ะถ้าเช่นนั้นพวกเราหยุดการสร้างเรือเหาะไว้ก่อนแล้วช่วยกันหาวิธีปรับแต่งระเบิดในตำราเทพเมิ่งเอ๋อกล่าวขึ้น ระหว่างนั้นเฉินเซี่ยงก็พุ่งไปที่ด้านหลังของจินหยางด้วยการอำพรางจากเสื้อคลุมมังกันครามพร้อมเข้าประชิดอย่างรวดเร็ว จินหยางผู้นี้มีบุคคลที่มีหน้าตาอันหล่อเหลาคมสันมันมีกลิ่นอายพลังที่ดูรุนแรงและน่าหวาดกลัวกว่าที่คาดคิดซึ่งด้วยการที่มันเป็นคนอำมหิตที่มักจะทำร้ายผู้คนจำนวนมากแต่มันกลับไม่ลงสู่ขุมนรกเพราะมันจงใจไม่สังหารแต่ทำร้ายจนบาดเจ็บปางตายและพิการ จินหยางผู้นี้เป็นผู้ฝึกฝนจิตวิญญาณจักรพรรดิ ดังนั้นมันจึงอยู่ในขั้นกึ่งเทพเช่นเดียวกับเฉินเซี่ยง เมื่อทราบว่าเฉินเซี่ยงปรากฏตัวขึ้นจินหยางก็ไม่ได้กล่าวหรือพูดพร่ำทำเพลงอะไรให้มากความจินหยางได้นำกระบองใหญ่ของมันออกมาพร้อมกับที่กระหน่ำฟาดไปยังเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วและบ้าคลั่ง ด้วยกระบองยักษ์ย้ายที่ฟาดกระหน่ำอย่างรวดเร็วและรุนแรงส่งผลให้ยามนี้เฉินเซี่ยงเริ่มมีบาดแผลปรากฏ เจ้าประเมินตัวเองสูงเกินไปจินหยางจ้องมองร่างของเฉินเซี่ยงที่นอนจมกองเลือดพร้อมกับกล่าวด้วยสีหน้าที่อำมหิตจนความหล่อเหลาหายไป แต่อันที่จริงแล้วมันไม่ได้รู้เลยว่าเฉินเซี่ยงนั้นใช้ร่างจำแลงส่งไปหามัน ทางด้านร่างจริงของเฉินเซี่ยงในตอนนี้นั้นอยู่บนยอดเขาที่ห่างออกไป ซึ่งในตอนนี้เขากำลังง้างคันธนูวิญญาณหงเพลิงพร้อมเล็งจับไปยังจินหยางแสงสีเงินในยามนี้กำลังเปล่งประกายขึ้นจากหัวลูกศรอย่างช้าๆมาดูอำนาจพลังของคันธนูวิญญาณหงเพลิงนี้กัน เฉินเซี่ยงกล่าวพร้อมกับผสานพลังเทพไปพร้อมกับจิตวิญญาณหยวนเปี่ยมไปด้วยอำนาจพลังของทักษะบัญญัติ จินหยางในตอนนี้กำลังเข้าใกล้ร่างจำแลงของเฉินเซี่ยงพร้อมกับที่ง้างฝ่าเท้าขึ้นหมายจะกระทืบลงไปในเสี้ยววินาทีนั้นเองลูกศรที่พุ่งตัดแหวกอากาศมาจากระยะไกลพลันเจาะทะลวงร่างกายของมันในทันที จินหยางส่งเสียงร้องขึ้นอย่างโหยหวนยามนั้นเองมันก็ได้จ้องมองไปที่บาดแผลบนหน้าอกลงไปถึงช่วงท้องของมัน จึงพบว่าเป็นแผลฉกรรจ์ขนาดใหญ่ที่ยากจะฟื้นฟู อำนาจพลังรุนแรงเหลือเกิน เฉินเซี่ยงกล่าวอุทานขึ้นอย่างไรก็ตามนี่คือการผสานพลังเพียงครึ่งหนึ่งของเขาเท่านั้น เฉินเซี่ยงรีบเก็บคันธนูวิญญาณเหบแล้วจึงตรงไปยังตำแหน่งของจินหยางอย่างรวดเร็วพร้อมกับที่นำดาบมังกันครามตัดหัวของฝ่ายตรงข้ามทันที หลังจากนั้นเขาก็ใช้ทักษะปีศาจกลืนกินและสับวิญญาณดูดจิตวิญญาณเทพและแก่นเทพออกมา มันไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนักเฉินเซี่ยงกล่าวขึ้นเนื่องจากคิดว่าการสังหารเป้าหมายนี้ของเขาง่ายกว่าที่คิดเอาไว้ นั่นเป็นเพราะคันธนูวิญญาณเหตุที่ทรงอำนาจพลังและด้วยการที่ฝ่ายตรงข้ามไม่ทันได้ระวังตัว อีกทั้งอำนาจพลังที่ผสานอยู่ที่หัวลูกศรนั้นอย่างไรเสียก็รุนแรงจนคาดไม่ถึงหากว่าเจ้าต่อสู้ระยะประชิดกับมัน เจ้าอาจจะยากลำบากกว่าตอนนี้หลงเสวียอีกล่าว เฉินเซี่ยงเร่งซ่อนแก่นเทพเข้าไปยังแหวนมิติพร้อมกับให้หญิงสาวทางด้านในจัดการปรับแต่งหลังจากนั้นเขาก็กลับไปยังดวงดาวหายนะที่สองทันที ท่านอาวุโสข้ามีข่าวมาแจ้งให้ท่านทราบซึ่งมันเป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายเฉินเซี่ยงกล่าวขณะที่มาถึงยังที่ที่มังกันครามอยู่ เรื่องอะไร ว่ามาสิมังกันครามกล่าวด้วยน้ำเสียงสงสัย ในตอนนี้จักรพรรดิปีศาจนรกตั้งใจที่จะเชื้อเชิญเทพองค์อื่นๆเข้าร่วมในการตามล่าข้าหากสำเร็จพวกมันจะแบ่งทักษะกลั่นสวรรค์กันซึ่งข้าได้รู้มาอีกว่าเทพหลายคนให้ความสนใจและหนึ่งในนั้นก็คือเทพแห่งความมั่งคั่งหากว่ามันเข้าร่วมด้วยหลักก็เมื่อถึงเวลานั้นข้าก็จะต้องรับมือกับเทพปราชญ์จำนวนมากที่มาพร้อมกับเทพสงคราม เฉินเซี่ยงกล่าว นี่แหละข่าวดี มังกันครามกล่าวพร้อมแสดงท่าทีอย่างตื่นเต้นให้พวกมันมาเลยข้าจะสั่งสอนพวกมันเอง ส่วนข่าวร้ายก็คือหากข้าไปพวกมันก็ไม่มาเฉินเซี่ยงกล่าวอย่างคร่ำครวญพร้อมยิ้ม
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ